สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่อง Saorad Channel นะคะ วันนี้ก็คงเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของหลายท่าน และก็ยังเป็นวันทำงานของหลายๆท่านเช่นกัน ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีก็ขอให้มีความสุขทุกท่าน ทั้งที่หยุดและก็ทำงานเหมือนเดิม ทางช่องของเราก็จะนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเหรียญกระสาบไทยนะคะ ที่เราใช้จ่ายทุกวันมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมข้อมูลดีๆค่ะ ประกาศค่ะ ทุกท่านห้ามพลาด รับชมคลิปนี้ค่ะ เพราะวันนี้เราจะนำข้อมูลของเหรียญ 10 บาท จะว่าหาง่ายก็ว่าง่ายค่ะ แต่ว่าหายากก็ยากเหมือนกันค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านนะคะว่าก่อนใช้จ่ายจะสังเกตเหรียญในมือของท่าน สักนิดนะคะว่าเป็นเหรียญที่มีความผิดปกติหรือเปล่า เหรียญ สิบ บาทที่เราจะนำมาให้รับชมกันในวันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าราคาสูงทีเดียว ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอกำลังแรงใจจากทุกท่านเหมือนเดิมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งสั่น เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆทางช่องของเราค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็กรุณาดูคลิปให้จบด้วยค่ะ เรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันก่อนนะคะ ของเหรียญนะคะ เป็นเหรียญกระสาบสอง สองสีค่ะ มีสีขาวและสีทองนะคะ วงขอบนอกมีเฟืองจักสลับเรียบค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร เรามาดูลวดลายด้านหน้าค่ะ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าค่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังค่ะ กลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกราคาว่า สิบ เบื้องล่างมีเลขบอกราคา สิบ โดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าว ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าพศนั่นเองค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญด้านหน้านะคะ บางท่านก็มีความสงสัยค่ะว่าทำไมเหรียญสิบถึงมีอักษรเบลอยู่ข้างบนนะคะ อักษรเบลเอาไว้ใช้สำหรับคนพิการทางสายตานะคะ นี่ก็คือรายละเอียดด้านหลังของเหรียญสิบ บาทค่ะ เรามาดู เรามาดูรายละเอียดของเหรียญเหรียญนี้นะคะ เหรียญเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ค่ะ นะคะ พระเศียรใหญ่นะคะ ก็จะเริ่มผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ จะเริ่มผลิตเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะคะ เหรียญพระเศียรเล็กปีสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ บางท่านก็อาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะ เราก็เลยนำเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คือเราจะเปรียบเทียบให้ดูค่ะ นี่ก็คือ เหรียญสองพศนี้นะคะ นะคะ ปีห้าเจ็ดค่ะนี่ก็คือปีห้าศูนย์นะคะเหรียญสิบบาทจะมีความ ชัดเจนเลยค่ะว่าความแตกต่างกันนะคะก็คือตรงพระเศียรนะคะพระเศียรจะจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็ตัวหนังสือนะคะตัวหนังสือของ เหรียญนี้นะคะก็คือปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะจะมี จะมีลักษณะที่เล็กและก็สั้นนะคะแต่ส่วนของ เหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้จะแบบ ยาวนะคะ จะยาวกว่า นะคะ และด้านหน้าค่ะเรามาดูนะคะด้านหน้าก็จะมี เส้นนูนนะคะตรงขอบนิกเกิลตรงนี้นะคะนี่ก็คือ ของเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบค่ะแต่ ของเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะจะเรียบค่ะ นะคะสังเกตไปพร้อมๆกันนะคะจะเรียบค่ะและตรงเสื้อคุยนี้นะคะ ก็จะไม่มีช่องว่างเหมือนเห็นไหมคะก็จะไม่มีช่องว่างเหมือนเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ นะคะนี่ก็คือความแตกต่างของ เหรียญสองปีพศนี้นะคะซึ่ง เราเอามาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้รับชมกันจะได้นึกภาพ ออกนะคะว่า มันแตกต่างกันตรงไหนนะคะถ้าเราพูดไปบางท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะก็เลยนำเหรียญนี้มา อธิบายให้ทุกท่านได้รับ ชมไปพร้อมๆกันนะคะนี่ก็คือความแตกต่างของ สองเหรียญนี้นะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะด้านหลังก็จะแตกต่างกันตรง นี้เหมือนกันค่ะเห็นไหมคะ นะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็จะ ตรงกลางเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะก็จะเรียบค่ะ ค่ะแต่ปีนี้ คือพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะคะห้าสิบนี้นะคะ ก็จะมี เส้นขอบนูนอยู่ตรงนิกเกิลนี้นะคะแล้วก็จะมีช่องว่างนะคะ นี่ก็คือเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบค่ะซึ่งเป็นปีสุดท้ายนะคะที่ผลิตในแบบพระเศียรเล็กค่ะ นะคะ เหรียญพระเศียรใหญ่นะคะก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นต้นมานะคะก็จะใช้เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ค่ะ นี่ก็คือความแตกต่างของ เหรียญที่เรานำมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้รับ ทราบข้อมูลกันในวันนี้นะคะเรามาดูความพิเศษของ เหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดกันค่ะว่าเขามีความพิเศษตรงไหนนะคะราคาเขาถึงได้พุ่งสูงกว่า เหรียญที่ผลิตในปีเดียวกันนะคะ เราจะนำเหรียญที่ผลิตในปีเดียวกันมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะ ให้ดูดูกันให้ดูดู ให้รับชมข้อมูลไปพร้อมๆกันนะคะ ว่า มีจุด แตกต่างกันตรงไหนนะคะ และก็ความพิเศษอยู่ตรงไหนนะคะ นี่ก็คือเหรียญที่ผลิตในปีเดียวกันนะคะ คือเหรียญนี้นะคะ คือเหรียญพิเศษที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมข้อมูลกันก็คือจะมีเนื้อเกินอยู่ตรงพระเศียรนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ คือเหรียญที่เรานำมารีวิวนะคะ นี่ก็คือเหรียญ ปกติทั่วไปก็คือเหรียญที่ผลิตปกตินะคะ ที่ไม่มีความพิเศษแล้วก็ผิดปกติ ที่ไหนนะคะ นั่นก็คือ เนี่ยค่ะ ก็คือเหรียญสมบูรณ์แบบนี้นะคะ จะไม่มีความผิดปกติ แต่ว่าเหรียญที่เรานำมารีวิวนี้ก็คือจะมีเนื้อเกินอยู่ตรงพระเศียรนี้นะคะ นี่ก็คือความแตกต่างของเหรียญที่ผลิตในปีเดียวกันนะคะ เรามาดูยอดการผลิตกันค่ะ เหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหรียญนะคะ ราคาเหรียญปกติที่ไม่ได้มีความพิเศษนะคะ ที่เรานำมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้รับชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาทค่ะ นี่ก็คือราคาเหรียญปกตินะคะ แต่ว่า ทุกท่านก็ทราบแล้วนะคะ ว่าเหรียญที่เรานำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้นะคะ ก็คือมีความผิดปกติตรงที่มีเนื้อเกินอยู่ตรงพระเศียรนี้นะคะ ซึ่งเป็นที่ต้องการของนักสะสมค่ะ ราคาจึงแพงนะคะ ราคาจึงสูงกว่าเหรียญปกติค่ะ ราคา อยู่ที่ สามร้อย บาทต่อเหรียญค่ะ นี่ก็คือ ราคาของเหรียญเหรียญนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าทุกท่านคงจะ ได้รับชมข้อมูลที่เรานำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับ ทราบข้อมูลกันในวันนี้น่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ